เออ
โอ้ ไม่งไอ้เหี้ย
กระทบจากแผ่นดินไหว ขณะนี้เหตุการณ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและผู้รับบริการ จึงขอยกเลิกการใช้บริการที่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง ผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถรับบริการได้ที่ตึกรังสีรักษาค่ะ ประกาศโปรดทราบ ประกาศโปรดทราบ เนื่องจากอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ขณะนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบความเสียหาย และผลกระทบที่เกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและผู้รับบริการ จึงขอยกเลิกการใช้บริการที่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง ผู้ป่วยฉุกเฉินสามารถรับบริ
เนี่ยมันมีรอยร้าวอยู่นะทุกคนเห็นไหม
โอ้มันหลาวพุ่งหัวผูก
ฝั่งโน้นมันร้าว
อยู่ไส อยู่ไสไผเห็นน่ะ
ตึกสั้นมาแต่ตึกฉุกเฉิน